ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้สองคลิปหรือเปล่านะครับ คือฝนจะตกแล้วนะครับ ผมรีบมาอัดให้นะครับ เพราะเดี๋ยวไม่ได้อัดนะถ้าฝนตก ก็นี่นะครับเราชมรับฟังคลิปเลยดีกว่าครับ ว่าจะได้คลิปเดียวหรือได้สองคลิปนะครับ ก็ไปเลยครับ <coughs> The Wizard World โลกแห่งพ่อมด ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ไปถึงหนึ่ง ห้าวันต่อมา แองเจเล่นั่งอยู่ข้างโต๊ะ ภายในห้องโดยสารของเขา เขาแกะสลักรูนกลมสีเขียวบนผิวของโต๊ะสีน้ำตาลด้วยมีดเงิน มีรูปสามเหลี่ยมสองรูปอยู่ภายในวงกลมและขวดคริสตัลจากอิซาเบธก็วางอยู่ตรงกลาง ขอบของขอบของขอบวงกลมล้อมรอบไปด้วยรูนเล็กๆ มันมีอย่างน้อยหนึ่งร้อยรูน แองเจเล่ยังคงแกะสลักรูนบนโต๊ะขณะที่เขาขณะที่เป่าเศษไม้ออกไป หลังจากผ่านไปประมาณยี่สิบนาที เขาก็วาดตัวสุดท้ายเสร็จสิ้นและลดมีดลง เขารู้สึกผ่อนคลายและมีดก็ถูกดูดซึมเข้าไปในฝ่ามือของเขาอย่างรวดเร็ว เขาวางมือไว้ทั้งสองข้างของวงกลม เลือดแรดอยู่ระหว่างฝ่ามือของเขา ทันใดนั้นก็มีบางอย่างในอากาศเริ่มสั่น มีลำแสงสองเส้นออกมาจากฝ่ามือของแองเจเล่ หนึ่งเส้นมาจากทางด้านซ้าย มีสีเขียวและอีกหนึ่งเส้นมาจากทางด้านขวา มีสีแดง แสงไขว้กันเหนือขวดคริสตัลและเปลี่ยนสายโปร่งใสสายนี้ขนาดไปขนานไปกับจุดจุกของขวด มันดูเหมือนลำแสงที่แองเจเล่ปลดปล่อยมาจะถูกดูดซึมโดยเลือดแรด แสงทำให้ห้องโดยสารสว่างขึ้น และมันก็เริ่มกระพริบหลังจากผ่านไปหลายวินาที หลังจากนั้นประมาณหนึ่งชั่วโมง ทันใดนั้น สายแสงสีขาวก็พุ่งออกมาจากวงกลมและรูนนับไม่ถ้วนที่อยู่ข้างนอกก็ค่อยๆเลือนหายไปในอากาศ ลำแสงค่อยๆไปอย่างช้าๆ และแองเจเล่ก็ลดมือลงหลังจากที่ทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จสิ้น วงกลมบนโต๊ะเคลือบด้วยแสงสีขาว เลือดแรดยังคงอยู่ตรงกลาง แองเจเล่ลุกขึ้นยืน เขาดูเหนื่อย ตอนนี้ข้าทำได้คือตอนนี้ที่ข้าทำได้คือการรอ เขาเดินไปที่ประตูและผลักมัน มีชายผมบลอนด์สวมชุดหนังสีแดงอยู่ข้างนอก ประตูดูเหมือนว่าเขารอที่นี่สักพักหนึ่งแล้ว ท่านกรีน นี่เป็นน้ำมันกุหลาบดำ โปรดรับไว้ เขาเอามือขวา กำมือ เหนืออกซ้าย และพูดเสียงเบา ก็ใครดู Attack on Titan นะครับ น่าจะรู้เป็นไง แองเจเล่มองลงไปที่กล่องไม้ขนาดเล็ก ข้างขาของเขา มีเข็ม เอ่อมีเข็มเหล็กตอกลงอยู่ที่มุมของกล่อง แต่ผิวของมันเรียบเนียน ใจกว้างจริงๆ เธอแน่ใจว่าอย่างไรก็ตาม ข้าจะทำตามคำขอของเธอได้ แองเจเล่ยิ้ม บอกลิซาเบธว่าข้าขอบคุณสำหรับความไว้วางใจของเธอ และข้าขอรับรางวัลไว้ ไม่มีปัญหาครับ ชายผมบลอนด์พยักหน้าอย่างสุภาพและหันกลับไป และเดินออกไป แองเจเล่เฝ้าดูชายคนนั้นออกไป จากนั้นก็ถอนหายใจ เขารู้ว่า ลิซาเบธมีภูมิหลังที่แข็งแกร่ง แต่เขาไม่ได้คาดหวังว่าเธอจะมอบทรัพยากรโบราณหายากได้ง่ายขนาดนี้ นอกจากนี้เธอยังบอกเขาว่าเธอได้แวะไปหาผู้เชี่ยวชาญยาในโนล่าทั้งหมดแล้ว พ่อมดจากตระกูลทั่วๆไปคงจะไม่สามารถทำเช่นนี้ได้ เขาก้าวไปข้างหน้าแล้วหยิบกล่องขึ้นมา เมื่อเขาเปิดมันข้างในก็มีหม้อ เซรามิกสีดำที่ปกคลุมไปด้วยเศษไม้ ผิวของผิวของหม้อ หยาบกร้านและมันดู และมันถูกปิดด้วยเศษผ้า กันน้ำสีขาว เมื่อแองเจเล่เฝ้าดูก็มีกลิ่นหอมของดอกกุหลาบลอยขึ้นมาในอากาศ น้ำมันภายในมีสีดำและเหนียว มันดูคล้ายกับน้ำผึ้งสีดำ เขายกมือขวาขึ้นและมีเข็มเงินหลายเล่มออกมาจากปลายนิ้วของเขา แองเจเล่จุ่มเข็มลงไปในน้ำมัน เข็มถูกปกคลุมไปด้วย ชั้นน้ำมันบางๆ หลังจากที่แองเจเล่ดึงพวกมันออกจากหม้อ เสียงทำไง ฟู่เงี้ย เปลวไฟสีดำจุดประกายบนเข็มขณะที่แองเจเล่ นำน้ำมัน ด้วยอุณหภาพด้วยอานุภาพพลังงานไฟ และกลิ่นหอมของดอกกุหลาบก็ถูกแทนที่ด้วยกลิ่นเหม็นเนื้อเน่า มันเป็นน้ำกุหลาบดำจริงๆ แองเจเล่พยักหน้า เขาพึงพอใจกับผลลัพธ์ เขาปัดไฟออกไปอย่างง่ายดาย และระมัดระวัง และเข็มก็ค่อยๆซึมเข้าไปในผิวของเขาอีกครั้ง เขาเปิดหม้อและวางลงบนโต๊ะก่อนที่จะออกจากห้อง มีพ่อมดเพียงสองคนบนเรือลำนี้ และแองเจเล่ไม่ได้กังวลว่าใครจะขโมยของเขา เขาสงสัยว่าผู้ติดตามของ อิซาเบธจะรู้ว่าน้ำมันกุหลาบดำใช้ทำอะไร เขาใช้อานุภาพบางอย่างบางส่วนบนผิวของหม้อ เพียงเพื่อเตือนเขาเรื่องห้องโดยสารบนดาดฟ้า จากห้องว่างจำนวนมากบนเรือเพื่อให้เขาสามารถเปลี่ยนได้ตลอดเวลาตามที่เขาต้องการ ทางด้านของห้องโดยสารของเขาเป็นราวเคลื่อนเอ่อเป็นราวคลื่นทะเลสีขาวโดยตัวเรือเป็นครั้งคราว โดยตัวเรือเป็นครั้งคราว เออ <laughs> โทษนะครับ มีลมหนาวพัดผ่านทำให้ความร้อนของแสงอาทิตย์บนผิวหนังของแองเจเล่หายไป เขาหันไปทางด้านซ้าย และเดินไปที่ด้านหน้าของด่านฟ้า มีทหารหลายคนกำลังคุมหางเสือและลาดตระเวนบนเรือ เขาพูดคำพูดของเขาตะโกนในภาษาที่แปลกที่แองเจเล่ไม่คุ้นเคย มีนกนางนวลสีขาวหลายตัวยืนเรียงอยู่บนราวขณะที่จัดขนของพวกมันด้วยปาก ลิซาเบธยืนอยู่ข้างนกนางนวล เธอกำลังเล่นกับพวกมัน ดูเหมือนว่านกนางนวลชอบที่ลิซาเบธสัมผัสมัน พวกมันร้องอย่างมีความสุข แองเจเล่รีบเดินไปหาลิซาเบธ และนกนางนวลก็บินหนีเมื่อสังเกตเห็นการปรากฏตัวของเขา แต่พวกมันก็ยังวนอยู่เหนือเรือ ลิซาเบธหันหลังกลับมา เธอหยุดยิ้มและการแสดงออกของเธอก็เปลี่ยนไป เป็นจริงจังภายในไม่กี่วินาที กระบวนการเป็นอย่างไรบ้าง มันเสร็จแล้วงั้นหรือ ขั้นสุดท้ายแล้ว บอกให้คนของเจ้าไปคุ้มกันห้องโดยสารของข้า และจะเสร็จภายในสามชั่วโมง แองเจเล่ตอบอย่างใจเย็น ไม่มีปัญหา ลิซาเบธมองไปที่หนึ่งในผู้ติดตามของเธอ แกลนอัศวิน ฟังการสนทนาของพวกเขา ดังนั้นเขาจึงพยักหน้า และเดินไปที่ห้องโดยสารของแองเจเล่พร้อมกับด้ามจับด้ามดาบด้วยมือขวา มีอะไรอีกไหม แองเจเล่ยิ้ม แองเจเล่ยิ้ม ข้าเพียงแค่อยากรู้ว่าเราใกล้ถึงจุดหมายหรือยัง เขาต้องไปที่เกาะสาธารณะ เราต้องไปที่เกาะสาธารณะแห่งหนึ่งก่อน และทิ้งทหารไว้ที่นั่น นอกจากนี้เรายังต้องเปลี่ยนเป็นเรือลำอื่น ข้าคิดว่ามันจะต้องใช้เวลาบนเรืออีกประมาณเจ็ดหรือแปดวัน ลิซาเบธตอบเสียงเบา เรากำลังเคลื่อนที่ในดินแดนของเมอร์โฟบ เจ้าเห็นนกนางนวลที่นี่ใช่ไหม มันหมายความว่าเรากำลังเข้าใกล้แผ่นดินหรือเกาะ ถ้า <coughs> ข้าเป็นพ่อมดเร่ร่อน ดังนั้นข้าจึงไม่คุ้นเคยกับโนล่า เจ้าช่วยอธิบายระบบที่นี่ได้ไหม อย่างเช่นจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่เราเข้าร่วมองค์กร แองเจเล่อยากรู้คำตอบของคำถามนี้มานานแล้ว แต่เขาไม่มีโอกาสถามเมื่อเขากำลังทำยาในถ้ำ ได้สิ ผมของลิซาเบธถูกสายลมพัดไปข้างหลัง ข้าได้ยินว่าเจ้าเป็นพ่อมดมืด ดังนั้นข้าจึงเดาได้ว่าชีวิตของเจ้าแตกต่างจากพวกเรา ในโนล่าพ่อมดแสงส่วนใหญ่ทำสมาธิหรือทำวิจัยในดินแดนของตนเอง เฝ้ารอบๆ ส่วนใหญ่เป็นทำเป็นมิตรกับเราและติดต่อสื่อสารกันหลายต่อหลายครั้ง อย่างไรก็ตาม โนล่ายังมีศัตรูของตัวเอง เช่น ภัยธรรมชาติ มลพิษที่เกิดจากการทดลองของพ่อมดมืด ความเสียหายที่เกิดขึ้นจากเผ่าโบราณ และการบุกรุกของพ่อมด เราต้องจัดการปัญหาเหล่านี้ ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดคือ ความสัมพันธ์ของโนล่ากับเมอร์โฟบ มีตลาดอยู่ห้าแห่ง และมีเมืองอยู่สิบเมือง สิบห้าเมืองในโนล่า องค์กรหนึ่ง องค์กรครึ่งหนึ่งที่ปกครองเมืองมีความเกี่ยวข้องกับเมอร์โฟบ ซึ่งหมายความว่าเราได้รับประโยชน์สูงสุดจากทรัพยากรทั่วไปของเราจากเมอร์โฟบ ถ้าสถานการณ์แย่ลงผลที่ตามมามันจะยุ่งยาก เธอหยุดชั่วครู่จากนั้นก็พูดต่อ ข้าถ้าเจ้ากำลังพิจารณาเข้าร่วมองค์กรใดๆ ข้าขอแนะนำหอคอยหกวงแหวน พวกเขาสามารถเตรียมการวัสดุที่ดีที่สุดให้เจ้าได้ นอกจากนี้หอคอยหกวงแหวนเป็นองค์กรพ่อมดใหญ่เพียงเพียงองค์กรเดียวที่ไม่ได้ถูกควบคุมโดยตระกูลใดๆ ผาผาวิหกนาคาและปราสาทเขี้ยวขาวเกลียดคนภายนอกมาก แองเจเล่ตกใจ ถ้าพวกเขาเกลียดคนภายนอก พวกเขาก็จะหารุ่นใหม่จากไหน พวกเขาแต่งงานร่วมสายเลือด ผาวิหกนาคา พยายามที่จะปกป้องสายเลือดบริสุทธิ์ของพวกเขา ก็ญาติพี่น้องแต่งงานกันเองนะประมาณนี้ และปราสาทเขี้ยวขาวเป็นแค่การรวมสายเลือดแบบง่ายๆ ผาวิหกนาคาไม่ได้รับการสนับสนุนจากมนุษย์ และพวกเขาสนใจเพียงแค่ธุระของตัวเอง แต่ในขณะที่ แต่ในขณะนี้ปราสาทเขี้ยวขาวกำลังต่อสู้กับหอคอยหกวงแหวน มีคนบางคน มีบางคนบอกว่าปราสาทเขี้ยวขาวอ่อนแอกว่าหอคอยหกวงแหวน เพราะหอคอยหกวงแหวนมีเงินและทรัพยากรจำนวนมาก แต่ปราสาทเขี้ยวขาวมีพ่อมดมากมายที่รู้คาถาคาถาคว้า คาถาสร้างความเสียหายที่ยอดเยี่ยม แองเจเล่พยักหน้า ถ้าเช่นนั้นปราสาทเขี้ยวขาวที่จริงแล้วแข็งแกร่งกว่าหอคอยหกวงแหวนงั้นหรือ แต่ทำไมถึงไม่รับสมัครพ่อมดให้มากขึ้น ถ้าพวกเขามีเงิน เจ้าต้องหาพ่อมดมืดเพื่อต่อสู้กับเจ้า มันเป็นเรื่องง่าย ลิซาเบธจ้องที่เขา นอกจากนี้ไม่นานมานี้ ปราสาทเขี้ยวขาวยังเป็นแนวร่วมกับพันธมิตรแดนเหนือ ทั้งสองหยุดพูด แองเจเล่เห็นเรือลำอื่นแล่นอยู่ด้านซ้ายของพวกเขา มันเป็นเรือของเคอร์แมน เขาเดินไปที่ห้องโดยสารของเขาผ่านด่านฟ้า ทันใดนั้นเคอร์แมนก็หยุดและหันมามองแองเจเล่ ดูเหมือนว่าเขาสังเกตเห็นการจ้องมองของเขา เคอร์แมนส่ายหัวและหัวเราะเยาะแองเจเล่ก่อนที่จะเริ่มเดินอีกครั้ง แองเจเล่ขมวดคิ้ว หมายความว่าอย่างไง เจ้าไม่รู้จริงๆหรือว่าเขาได้ฆ่าพ่อมดมืดไปหลายสิบคน และส่วนใหญ่เป็นพ่อมดเร่ร่อนเหมือนกับเจ้า ลิซาเบธอธิบาย เห็นได้ชัดว่าเขาไม่พอใจที่เจ้าอยู่ในทีม เขาเกลียดพ่อมดมืด และเจ้าจะได้รับส่วนหนึ่งของรางวัลนี้ ก็ประมาณอ่าไม่ชอบหน้ากันแล้วก็ไม่อยากแบ่งผลกำไรอะไรพวกนี้ผลประโยชน์นะครับ ช่างมันเถอะ แองเจเล่ขบคิ้ว อะไร แองเจเล่ยนคิ้วคืออะไรวะ ลิซาเบธมองที่เขา ถ้ามีเสียงแต่ยากขออภัยนะครับ ลิซาเบธมองที่เขา อย่ายั่วยุเขา เขาจะไม่ทำอะไรเจ้าเมื่ออยู่บนเรือ แต่ข้าเกรงว่าเขาจะพยายามแทงข้างหลังเจ้า ถ้าข้าไม่อยู่ใกล้ๆ แองเจเล่ขบริมฝีปาก เขาแข็งแกร่งแค่ไหน แม้ว่าเขาจะไม่โกรธกับการยั่วยุของเคอร์แมน แต่เขาก็ยังกังวลอยู่เล็กน้อย เพียงแค่อย่าตาย ข้าต้องการให้เจ้าทำให้เลือดแล่นเสถียรให้กับข้า ลิซาเบธเดินตรงไปยังทางเข้าห้องโดยสารของเธอ หลังจากที่เธอพูดจบ แองเจเล่ยืนอยู่ที่นั่นแล้วส่ายหัว เขาไม่มีอะไรจะพูด จบไปนะครับกับตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เดี๋ยวไปต่อกันที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ ถ้าฝนไม่ตกก่อนนะครับ ไปเลยครับ